สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดกล่องวอซีเซิร์ฟแลนด์มิกพูดสิ
แต่ว่ากากสักหนึ่งครับ
โอ้โหเซิร์ฟกากเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ก็เปิดแม่งเลย
ครับ โอ้ยเนี่ยครับ
โอ้ทิ้งไปทิ้งไปเลิฟมัมทิ้งไป กระเป๋าเอ้ยได้ตู้อ่ะมิกพี่ได้ตู้
เออผมผมมีเป็นสิบยี่สิบตู้แล้วพี่
เหยียดแม่มาดิโอ้โหได้ตู้อีกแล้วอุ้ย shock shockwave ดีปะ
แม่งได้โคตรแม่ง ได้โคตรง่ายเจ้าเว็บดีพี่เจ็ดเอ็ด
shockwave แล้วไอหัวไทเกอร์อะกับหัวเลิฟมัมอะ
หัวเริ่มมาหมอ ขาเขา ไทเกอร์ใช่ไทเกอร์แบบเปลี่ยนของเซิร์ฟแท้ป่ะ
กากเหรอ อืม
จริงไหมหมดเลยของเซิร์ฟแท้อะกากทุกอัน แต่ผม
และชุดไอเนี่ยไออะไรวะ ไอ assassin อะอัลต้าไออะไรเนี่ยอัลตราไออะไร
แล้วเราพี่ดู
อุ้ยได้กล่องสามกล่องว่ะ
พี่เปิด กล่องอะไรอ่ะ
กล่อง NVIDIA ที ที Rocky ได้สามกล่อง หัวมิคุโอ้โหโล่มึงเอาโล่มาทำเพื่อ ไอ เอ็ม ไอ นอลาดทิ้งให้หมดไอ้เหี้ย หัวพีเดถึกไหม
ดีดีครับพี่ถึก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 
แล้วกล่องแดงอ่ะ
กล่องแดงกล่องอะไรวะ
มิกอยู่ไหนลงมา safe zone หน่อย
เอาลงมาแล้วไหนกล่องแดงเฮีย
พี่อยู่ริมน้ำเลยเนี่ยเดินตรงมาทาง
โอ้โหพี่ไปทำอะไรดื่มน้ำมานะ
หน้านะ พี่มาเปิดกล่อง เนี่ยกล่องแดง กล่องเวลสามได้อะไรวะสไนม่วง
กล่องแดงกล่องแดงแชงคัวป่ะ
อุ้ย damage สี่ร้อยหกสิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
อู้แรงเกิน
ไหนพี่ไหนผมมาหาแล้ว
นี่ลาเซอร์นี้พี่อยู่ตรงนี้
ผมชื่อว่าแบ็คชาร์ค
ตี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  อุ้ย เอ็ม ไอ ก็อดดีปะดู damage ดิ โอ้ยสี่เจ็ดแรงอยู่รู้ตายอ่ะพี่บอกเลย
ใช่ดูตายครับดูตายดูตาย
เฮ้ย บอสคายเย็ดเคโคตรเท่เลยว่ะ
เปียป่ะนี่
แป๊บนึง อุ้ยได้ชุดนี้ว่ะเนี่ยชุดนี้ถึกปะเนี่ยดูดิเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่ค่อยดีนะไปหัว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 ถึกหัวถึก
ถึกใช่ปะ คูก้าไปไงเนี่ยแล้วชุดที่พี่ใส่ดีป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดีดีครับเอ้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้นะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ชุดพันตีไปเลยชุดพัน
ไม่
อีแม่กลในสัตว์เอาไว้รูดแม่ง แอล เอส เก้าศูนย์ จี จี ไม่โหดเอ้ยโหด
ต้อง วี เอส ดี จี อ่ะโอ้ยผมเปิดละ
เฮ้ยนี่ โอ้ damage สองร้อยเฮีย
เฮ้ย ลูกสอง
ฮะ
ลูกสองแต่แม่งไม่มีแม็กขายมันตรงเหี้ยเนี่ย
ปากกา เฮีย
ปึ้งปึ้งแล้วมันเลยนะเรื่องลูกสอง
เฮ้ยได้คูก้าอีกแล้วอ่ะ อุ้ยเฮียเฮ้ยเปลี่ยนเป๋าทีแม่งของตกเลยวะ เดี๋ยวต้องไปเก็บของก่อน
นี่นี่พี่พี่เก็บนี่ไปนี่นี่นี่สี่ร้อยหกสิบ
แป๊บนึงทิ้งกันไหนดีทิ้งอันนี้แล้วกัน
ของดีนะ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อน
โอเค
เดี๋ยวเหลืออีกเท่าไหร่วะเนี่ยห้าสิบ สิบห้ากล่อง นี่มีกล่องให้พี่อีกปะอยากเปิดวะ
เนี่ยมีมีมีมาแล้วเนี่ยพี่มาดิ
แป๊บนึงพี่เก็บของก่อน ก็คือว่าก็ดีดีอยู่แล้วพี่ว่าพี่ได้คุ้มอยู่
โอ้
อ๋อ
นะรอบเนี้ย
คืออะไรของวะ
ผมอยู่
เฮียได้ของฟรีเต็มเลย แต่เชื่อพี่เหอะไอ้เฮียลงไปแป๊บเดียวแตกไอ้สัตว์
ไอ้ยังไม่ เจอหัวไม่เดียวก็ล่วงละ
เออ
ผมโคตรเกลียดเลยแบบเดินไปเดินมาโป้ง
ไหนมิกอยู่ไหน
ไอ้นะพี่เนี่ยแล้วเราอยู่ไหนเราอยู่ข้างหลังมาเอาของนี่ตรงนี้นี่
เฮ้ยได้ชุดนี้อีกแล้ววะชุดนี้น่าจะดีแน่เลยเฮ้ยทำไมเปิดแล้วของหายวะไอ้กล่องหาย
นั่นแหละนั่นแหละ เซิร์ฟเขากากผมก็บอกอยู่พี่
ไอ้ชุดนี้ดีป่ะมิกเนี่ย
E D D D พี่นี่ D เจ็ดหกเจ็ดหกได้แปดเอ็ดแล้วจำไม่ได้ละ
นี่สไนเนี่ยเป็นไงเฟี้ยวปะ
ดีอยู่ทนายนั่นนะเจ็ดหกเลย
อุ้ยหัวสกาย
โอ้ของกูอย่างเกลือเลยเฮีย
ดีปะ
ถึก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 
ใครแม่งมาบ่นของเกลือไว้สัตว์นิ้วแม่งให้หมด นี่อุ้ยได้คิวบีว่ะเฮีย
ถ้าไม่ตีเฉยอะ
เฮ้ยดีนะได้คูก้าเยอะเยอะโอ้โหมีแต่คูก้าดูดิ นี่ไม่มีหัวใส่เลยเนี่ย
มันเอาของ มันใส่มันต้องใส่เลยพี่หัวเอา
เอ้า
มีคนหลุด
ทำไมกล่องแดงเปิดแล้วหลุดวะ
มันคือกล้องไหนกล้องแดงอะ
ไม่รู้ เปิดได้กล่องแดง
พี่เปิดได้ไง
เฮียหลุดเลย
พี่เราเปิดได้
เดี๋ยวพี่เอาคลิปให้ดูหลุดเลย
มัน มันมันไม่ได้อันนี้หรือ
เฮีย